ถึงเวลาเก็บเฟืองจากของครับพี่น้อง เอ้ยมีแต่รถแรงครับเอ้ยเอาเจ้าน้องเจ้า <laughs> กอดขาวกุ๊บเลย เอาเอา เอา อัดไว้ปีละพันอยู่ก่อนนะครับวันนี้ก็วันเสาร์วันหยุดโรงเรียนนะครับก็ดีให้น้องๆทีมงานนะครับผม ทีมงานของเฮานะครับมาขนฟางซอยกันครับเก็บเขาก็ดัง พอได้ขายยามฝนพี่น้อง พอได้ ค่าน้ำมันไปสิดปลาครับยามฝนยามบ่มีงาน โอ้ยแต่ละคันมีแต่คันละ40-50ก่อนครับคันนี้60ครับพ่วงใหญ่กูโม ตัวนี้ก็พ่วงรถเกี่ยวเพิ่นเศร้าไปก็เอามาคืนนะครับ คันทาเพิ่นก็คือสิบ่ได้เอาง่ายดอกพี่น้อง เว้ากันไว้ ต้นเดือนเพิ่นว่าสิเอามาคืนครับก็ยังบ่เห็นมาเพิ่นว่า น่าจะมื้ออื่นมื้อฮื้อครับ ก็เริ่มบางไปนำนะครับผม เก็บไปนำนะครับมื้อละเล็กละน้อย ก็เลยให้น้องทีมงานอีแตกสิ่งนะครับมาขนซอย จ่าเอกนะครับแล้วก็น้องสายอยู่ข้างบ้านนี่นะครับผมร้านสายนะครับเอ้ยมาได้เสย เอ้ยขวนขาวแตกกุ้มมองแล้วพี่น้อง พอได้สร้างคอนเทนต์ครับ ว้าคือจวดคือจาดใช่ปะ เอ้ยขวน เร่งกันดิเร่งกันดิ เร่งเร่งเร่ง เอาไปจอดเลย เออเอาเอา โอ้ยออกตัวพี่รอเลย สุดจัด มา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 เรียงกัน ที่ท้ายรูปโป๊กให้นี่
บอล เลือกใส่เวิร์ดนี่
บ่เบิดก็ต้องมาอีกท่อนตัวห่วงมาใหญ่เฮ็ดจังได๋ซั่น มันก็เลี้ยงแหนเบิดติล่ะมันก็อยู่น้ำสุเลี้ยงได้ล่ะ มันอยู่น้ำสุเลี้ยง
ใส่เบิดเลย
ทีมงานคุณภาพ เดี๋ยว ว่าหอดอยู่บ่นี่ ไหวอยู่บ่ไหวอยู่บ่ ถ้ามันไหลมาแต่แหลงหอดแล้วอย่างนี้ ไปรอบตัดโซ่เนี่ยรอบตัดโซ่เนี่ยแต่ละคัน แล้วก็เอกแล้วรถลากขึ้นน้ำ อยู่นี่กะ สองไฮนี่ก็น่าผมเองนะครับ ตอนนี้เป็นฟางข้าวเหนียวครับผมกะ200กว่าก้อนนะครับบาเสียว ขั้นละเที่ยวนะครับแพนเบิด หนางานอัดเฟืองเขาก็ยังมีหลงเหลือเขามาแน่อยู่นะครับผมช่วงนี้ในช่วงปลายฤดูกาลครับ เก็บไปเหมือน600-700ก้อนพอได้อยู่ครับ เออ หนีกันมั้งวานนี่ท่อนาเผาครับขั้นนี่ท่อนาเผา โอ้ เออ เอาท่าเลยวะ โอ้นี่หมอก๋วยเตี๋ยว เออสุดจัดสุดจัด เอาเอิงไปสิอยู่ไปสิไปเว้ย โอ้ ยันมาปะทะคู่ปะตารุ่นเก่าครับ ไปไปไปรถไถลากขึ้นที่ละขั้น เอกเอารถไถลากขึ้นที่ละขั้นบอยบอย ตัวเมืองคนทางนั่น มีรถสวนมาบ่ย่านรถเขาสวนมามัน ตัวไปยืนถ่ายทางโค้ง รอยต่อสะพานนะครับตัวนี้ก็เป็น ถนน ย่านรถเขาสวนมาดอก ผมเทื่อเข้ามาแห้ง เออย่างไปโค้งนี่ละถ้ารถเข้ามาก็โบกมือไว้ ตอนลากขึ้นนั่นไหม